สวัสดีครับผมนายสุพิษบุญการประธานศพก.หลัก อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี ครับกิจกรรม พื้นที่ทั้งหมดนะครับประมาณ8ไร่3งาน97ตารางวา นะครับเกือบ9ไร่นะครับ กิจกรรม เด่นๆที่นี่ก็ ปลูกผักทั่วไปผลไม้พวก มะพร้าว พุทรา สละนะครับกำลังลงเดี๋ยวนี้ การเลี้ยงแหนแดงครับนี่เลี้ยงง่ายครับ เลี้ยงง่ายแห้ง ก็ตามเลี้ยงในบ่อปูนครับก็ใช้เวลาบ่โดนครับประมาณ15มื้อนะครับ ก็ใช้งานได้ครับเฮ็ดปุ๋ยก็ได้ เฮ็ดปุ๋ยก็ได้เลี้ยงปลาก็ได้เลี้ยงเป็ดก็ได้ครับประโยชน์หลายแหนแดงครับ ก็ชักชวนพ่อพี่น้องทุกท่านเลยครับ เลี้ยงแหนแดง เพื่อลดต้นทุน กิจกรรมด้านประมงอีกส่วนหนึ่งครับก็มีกิจกรรมการเลี้ยงกบ นะครับโดยอาศัย หลังคากระเบื้อง ล้อมรอบไว้นะครับเป็นป้องกันสัตว์นะครับกิจกรรมการเลี้ยงกบ สำหรับเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีการผลิตเชื้อราไตรโคโดมานะครับสำหรับไว้ป้องกันเชื้อรา ในพืชนะครับและก็รากพืชด้วยและมีไว้บริการสำหรับเกษตรกรนะครับที่ต้องการ เชื้อราไตรโคโดมา การจัดการด้าน วัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะครับ ประเภทฟางข้าวก็มาอัดไว้สำหรับเลี้ยงโคนะครับ เลี้ยงวัวในสวนนะครับ เป็นการ ลดการเผา
สวัสดีครับผมนายสกลจิตบุงพรมาประธานศูนย์เรียนรู้ตำบลบุ่งไหมครับผม ได้เคยไปเรียนรู้ของศูนย์ศพกหลัก ของตำบลโนนผึ้ง ครับผมสิ่งที่ไปก็คือได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการเป็นวิทยากร ได้ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็ได้ เครือข่ายในสิ่งที่ไปประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของการไปประชาสัมพันธ์ เครือข่ายและก็ศพกของตำบลบุ่งไหม ซึ่งเป็น สิ่งที่ได้รับก็คือได้ หลายอย่างหลายเครือข่ายสิ่งที่ได้มา สิ่งที่ไปสัมผัสก็คือเป็นศูนย์ หลักที่ มีคนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาคนมาศึกษาดูงานเยอะ ศูนย์ศพกบุ่งไหมก็เป็นหนึ่งในศูนย์ที่ไป ประชาสัมพันธ์ศูนย์ของศพกเครือข่ายบุ่งไหมแล้วก็ได้เครือข่ายได้รู้จัก เครือข่ายต่างๆตรงนั้นครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนิตยาคุณสมบัติค่ะ เป็นเกษตรกรค่ะ เคยเข้าไป อบรมศึกษาดูงานที่ศพกหลักของอำเภอวารินชำราบค่ะ ได้สนใจด้านการทำปุ๋ยหมักค่ะในฐานของเพิ่น เพราะว่าเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนก็ รู้จักแต่แค่ปุ๋ยคอก ซึ่งมาจากขี้งัวขี้ควายแล้วก็ปุ๋ยเคมีค่ะ เข้าไปในหันก็จะมีฐานเรียนรู้ แล้วก็จะมี ให้คำแนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักค่ะ ซึ่งใส่ปุ๋ยคอก ใส่เศษใบไม้ เศษ ต่างๆค่ะ ที่เอามาเฮ็ดเป็นปุ๋ยคอก ที่มีปุ๋ยคอกแล้วก็จะมีใบไม้มาเป็น ตัวหลัก เพื่อลดต้นทุนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่สนใจเลยก็คือ ก่อนที่เอาปุ๋ยหมักไปใส่นั่น เราก็สามารถมา ปรับเป็นใส่ในครัวเรือนของเราได้เอามาเฮ็ดเองได้ค่ะ ซึ่งแต่ก่อนเราก็มีขี้งัวขี้ควายอยู่ แต่ว่า มันเราจะบ่รู้เลยว่ามันมีส่วนผสมหยังแหน่ ซึ่งมันก็หาได้ง่ายใน บ้านของเราเอามาเฮ็ดได้ค่ะ ค่ะ หลังจากที่ไปใช้บริการแล้วก็นำเอามาใส่ในครัวเรือน เอามาเฮ็ดแล้วก็ใส่ในพืชผักแล้วก็เอามาผสม เพื่อว่าใส่ในแปลงข้าวโพดนำค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอุดมศักดิ์ อ่อนคำผาง ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2ตำบลหนองหนวนอำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ก็ เคยไป ศึกษาดูงานที่สปก.ตำบลโนนผึ้ง ครับหลังจาก ได้ ใช้บริการได้ไปรับคำแนะนำจากเพิ่นนะครับ ผมก็ได้ นำปลามาปล่อยแล้วก็นำแหนแดงจากเพิ่นมาเลี้ยงนะครับ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะครับเมื่อมันใหญ่ขึ้นมาก็สิได้นำปลาในส่วนนั้นมาบริโภคนำ หลังจากเหลือก็คือ สิจำหน่ายนะครับจำหน่ายเพื่อ ได้ทุนขึ้นมานะครับ เพื่อจะ หาทุนไป หาปลามาปล่อยอีกนะครับ เพื่อ ประหยัดรายจ่ายในครัวเรือนในการ ที่จะมาลงทุนในส่วนนี้ครับ ขอขอบคุณนายสุพิษบุญการนะครับศพกหลักนะครับ ของ ตำบลโนนผึ้งนะครับ ที่ ได้ แนะนำแนวทางหลายอย่างนะครับ ที่ จะมา ในเรื่องของการเกษตรนะครับเกี่ยวกับการเกษตรบ่ว่าจะเป็นการประมงการเกษตรหรืออีกหลายอย่างนะครับ ผมก็จะได้ นำมาต่อยอดนะครับ ต่อยอดจากเพิ่นเพื่อ พัฒนา ในหมู่บ้านต่อไปครับ